สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเอง กินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเค้กกล้วยน้ำว้าสูตรทำง่ายๆในหม้อหุงข้าวไม่ใช้เตาอบนะคะ ที่สำคัญเนื้อเค้กแม่มิ้วใช้ข้าวหอมมะลิแทนแป้งข้าวเจ้าที่มีขายตามตลาด แล้วก็แป้งเค้กแป้งสาลีนะ ใครที่แพ้กลูเตนในแป้งสาลีสามารถที่จะทำสูตรนี้กินได้สบายใจเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้จัดเตรียมข้าวหอมมะลิประมาณที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เดี๋ยวเราจะนำไปบดหรือว่าปั่นในเครื่องปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าใครไม่ใช้ข้าวหอมมะลิแบบนี้ สามารถใช้แป้งข้าวเจ้าที่มีขายตามตลาด แล้วก็แป้งเค้กแป้งสาลีอเนกประสงค์แทนได้เลยนะคะ เรียบร้อยแม่มิ้วปั่นที่ประมาณ สองนาทีครึ่งนะคะ เนื้อของข้าวหอมมะลินะคะ ความละเอียดจะได้ประมาณนี้นะ จะไม่ละเอียดเท่ากับผงแป้งข้าวเจ้าที่เราซื้อตามตลาดนะคะ มันก็จะยังหยาบๆอยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้วจะนำไปร่อนกับผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ ต่อมานะคะ เรามาเตรียมกล้วยกันเลย วันนี้แม่มิ้วจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกดีแล้ว ใครได้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมได้ยิ่งดีนะคะ สามารถที่จะใช้กล้วยหอมแทนได้เลยนะคะ ใช้ประมาณ สาม ลูกกับอีกนิดนึงนะ ถ้าใครไม่แน่ใจก็ชั่งน้ำหนักให้ได้ประมาณที่ สองร้อยหกสิบ กรัมนะคะ แม่มิ้วจะใช้ส้อมนะคะ บดตัวกล้วยให้ละเอียดไม่ถึงขนาดว่าละเอียดมากนะ จะเหลือเนื้อกล้วยด้วยนะคะถ้าใครชอบแบบละเอียดสามารถที่จะนำกล้วยไปปั่นกับในส่วนของของเหลวทั้งหมดได้เลยนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาผสมให้เข้ากันดีค่ะ ในส่วนนี้ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็มาเตรียมส่วนของเหลวกันค่ะ ก็จะมีไข่ไก่สองฟอง แม่มิ้วใช้เบอร์หนึ่งนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ใครหาซื้อไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายขาวได้เลยค่ะ แล้วก็เกลือป่น แล้วก็กลิ่นวานิลา เพิ่มความหอม ใครไม่มีกลิ่นวานิลาไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ คนผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่น้ำมันพืชตามลงไปค่ะแม่มิ้วใช้เป็นน้ำมันคาโนล่านะ สามารถใช้น้ำมันพืชยี่ห้ออื่นก็ได้ น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ จากนั้นให้ใส่เนื้อกล้วยนะคะ ที่เราบดเรียบร้อยแล้วลงไปผสมให้เข้ากันดีค่ะ ในส่วนของเนื้อกล้วยอย่างที่บอกไปแล้วนะ ใครอยากได้เนื้อละเอียดนะคะ นำไปปั่นนะ เสร็จเรียบร้อยก็นำไปผสมกับแป้งส่วนแรกที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ ทยอยเทลงไปคนผสมจนเข้ากันดีไม่มีผงแป้งสีขาวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็นำไปเทใส่หม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ หม้อหุงข้าววันนี้แม่มิ้วใช้ขนาดหนึ่งลิตร ให้รองกระดาษไขด้วยใครไม่มีก็ทาเนยหรือว่าน้ำมันนะ เวลาที่หุงเสร็จเราจะได้แกะออกจากหม้อได้ง่ายนะคะ ให้กระแทกหม้อหุงข้าวสัก สองถึงสาม ครั้งไล่ฟองอากาศออกก่อนค่ะ จากนั้นแม่มิ้วจะแต่งหน้าเค้กนะคะ ด้วยกล้วยน้ำว้าเหมือนเดิมนะ สามารถที่จะใส่ธัญพืชอย่างอื่นแต่งหน้าเค้กได้ตามชอบเลยนะคะ นำไปหุงนะคะ แบบหุงข้าวปกติเลยนะคะ รอจนกว่าไฟจะเด้งมาที่ปุ่มวอร์มค่ะ หลังจากที่ไฟเด้งมาที่ปุ่มวอร์มหรือว่าอุ่นแล้ว กดไม่ได้ให้รอ ห้า นาที ค่อยกดหุงใหม่ทำแบบนี้ประมาณ ห้า ครั้ง ถึงจะสุกดีนะคะ อันนี้แม่มิ้วก็กดประมาณ ห้า ครั้งแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะ ก็สุกดีแล้วก็นำออกมาแล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ ถ้าไม่รีบนะคะ แม่มิ้วแนะนำให้พักทิ้งไว้สัก สอง ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนนะคะ ตัวเนื้อเค้กของเขาจะนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะ นี่เลยเสร็จเรียบร้อย เค้กกล้วยน้ำว้าหม้อหุงข้าวสูตรใช้ข้าวหอมมะลิหรือว่าแป้งข้าวเจ้านะคะ สำหรับคนที่แพ้กลูเตนในแป้งสาลีก็แนะนำสูตรนี้เลยนะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าเลย ก็จะได้เนื้อเค้กที่ละเอียดแล้วก็นุ่มฟูกว่านี้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่แพ้กลูเตนก็ใช้แป้งเค้กแป้งสาลีอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ เนื้อจะนุ่มปานกลางนะคะ ไม่ได้นุ่มฟูละเอียดเบานะคะ เนื้อจะนุ่มปานกลาง เนื้อหยาบนิดนึง เพราะว่าแม่มิ้วใช้ข้าวหอมมะลิที่บดเอง ความละเอียดไม่ได้นะคะ ก็ใครที่หาซื้อแป้งไม่ได้ก็ทำตามสูตรนี้ได้เลย ก็อร่อยใช้ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดูนะ ใครทำได้แบบไหนมาเม้นบอกกัน แม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ